ถึงที่หมาย ที่หมายที่เราหมายไว้ครับนี่ครับเอาโอ๊ตหมายนี่เป็นบ่ธรรมดาพี่น้อง ผักตบ รับประ
มันเป็นใส่ได้น้อยก็สิใส่ซ้ำนี้ได้
รับประกันครับบ่อนี่พอดีว่ารับประกัน มองนี้เอาสามบังครับ มันสิค่ำแล้วจักสิพากันใส่ได้จักบัง <laughs> ใส่ได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละครับ พอดีกำลังเซ็กเหยื่อมื้อนี้เหยื่อที่เด็ดครับ เมื่อวานนี้บ่เด็ดปานใด มื้อนี้มักเหยื่อมาโอ้แบบสุดยอดเลย พอดีลงไป
อือหือจะกวด
อืมระวังตะเบ็ดกบเขาอะนะพี่ นี่ครับมันเป็นผักตบครับมื้อนี้มองนี้คักครับ เหมาะขนาดเลย บรรยากาศ เฮ้ย นี่กำลังปักลงไปครับ <laughs> ปักคือวันหัวหน้ากู้เลยขี้ดินแก้นๆซักจึกก็ยังเข่ามันอยู่ <laughs> นี่ครับพอลี่ใส่งามครับเอ้ยมองไม่เห็นเลย อุ้ยกบตัวนี้ หลังที่สองครับเอามุมนี้ครับ คนละมุมครับ หลังแรกเขาอยู่มุมมุมนั้นครับ หลังที่สองเขาข้ามมามุมนี้ ต่อฟังมันจะค่อยๆเนี่ย <coughs> นี่กำลังวาง ต้อง มันคอยได้เลยเด้ มันสั่นเนาะ เออ เกาะไว้แน่นๆ <laughs> ใส่เฟือแต่ฟังนี่แหละพวกนั้นเอาบ่อลงเลิกดอก <laughs> คนก็สิลงไปน้ำมันนี่แหละลงเลิก น้ำใสสวยครับ ยาวไปพูนครับ ตะเวนคอยตกดินแหละ ปลายมันซักลงไป ที่สองเรียบร้อย ดีป่ะเอามองนี้หกหกคนแห้งหกแห้งคักแล้วกัน โอ้ย โอ้หน้าไม้มองนี้คักขนาด โอ้ดินมันล่มน้ำเนาะ หมายนี้ที่เด็ดครับรับประกันอีกแล้ว บ่แม่นว่าสิเห็นหม้องใดใส่ใส่บ่ได้เด้ครับเราต้องเบิ่งทำเลเบิ่งหยังครับผมวิธีการใส่ก็ได้ สวยงามครับอู้กลิ่นหอมขนาด บ่อยเตาลงไปนี่ก็หอมบึ้งรถ มาแล้วครับพอลี่ ไว้ไว้หมายนี่อยู่ในสวนยางครับ มันมีสระอยู่ในสวนสวนพอลี่ครับสวนนี้ ดงดงดงมาเลยครับ นี่ครับ พอลี่เสียว น้องนี้เพิ่นว่า <laughs> สามองหากินครับ <laughs> มองหากินยามแลงโอ้บัว บัวหลายขนาดเบ็ดซิดไผนี่ โอ้โห นี่ครับ หลังกีดยางครับพอลี่ซิดเบ็ดครับ หมายนี้ น้ำลึกแน่ครับ เอออากาศในมื้อแลงคือมีหมอกว่ะ น้ำสวยๆเป็นตาอาบขนาดพี่น้องเอ้ยใส่จิงลิงอยู่ ตอนนี้กำลังใส่ เจอ หัวด่วนลงหันสนอ อึ๊บนี่ เรียบร้อย ตรงนี้ห่มต้นแสง เออมองนี้ก็เหมาะครับ ทำเลสวยๆหายาก เตาถ่านพอลี <laughs> เสียงตะตู้เลยเนาะ เดี๋ยว
นี่เนาะ
แม่นปะ เรียบร้อยครับ พอลี่บอกหลังนี้แล้วพอเพิ่นว่าเหยื่อเบิดแล้ว <laughs> มันค่ำน้ำครับนี่ครับตะเวนกำลังตกดิน คอยคอยแรง พอลี่กำลังใส่ แป๊บเดียวค่ำเลย เวลาหากินครับ แรงกับการปูการป่าการกบตามภาษาครับ